จัดงานเทศกาล Festival Economy อย่างยั่งยืนครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทศกาลนานาชาตินะครับ ที่ ต้อง มีความร่วมมือจากคนจำนวนมากนะครับในสงขลาไมซ์ซิตี้นะครับ ซึ่งการออกแบบการพัฒนาต่างๆนะครับ เราก็ได้ ประชุมในเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของ บุคลากรต่างๆนะครับ ซึ่งที่จะ จัดครั้งแรกก็คือหาดใหญ่ 21 นะครับ ซึ่งก็จะ มีรูปแบบเช่นเดียวกับ บางแสน 21 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการวิ่งนะครับที่ติดนานาชาติไปแล้วครับก็ขอขอบคุณครับ
สำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์นะครับ ไม่เป็นเพียงแค่ว่าทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีหลักสูตร มีศูนย์ประชุม แล้วก็มีความสำคัญ ผมเชื่อว่าด้วยจังหวัดเองมียุทธศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับทาง พันธมิตรนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในงานทำงานสนับสนุนภารกิจของจังหวัดนะครับ เพื่อให้ Ecosystem นะครับของอุตสาหกรรมไมซ์ในจังหวัดของเรา ซึ่งเรามีความเข้มแข็งทั้งสถานที่จัดงานนะครับ โรงแรมที่พักนะครับ กิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไมซ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แน่นอนว่าเราก็มีบุคลากรนะครับ ทั้งในส่วนของต้นน้ำกลางน้ำนะครับ ที่มีศักยภาพ ตรงส่วนนี้ก็จะมาเสริมครับ ในเรื่องของอุตสาหกรรมไมซ์ของเราให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งวันนี้เราก็โตมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับจน
ในนามของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนนะคะจริงดิฉันเองก็เป็นผู้แทนของจากทางผู้อำนวยการสำนักภาคใต้นะคะหรือว่าคุณพัฒนชัยสิงหวาระนะคะในส่วนของเราเรียกว่า TCEB กันแล้วกันนะคะง่ายๆ TCEB เองเนี่ยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนจังหวัดสงขลาเนี่ยจริงๆมากกว่า10 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครั้งแรกที่มาคือปี 2556 จริงๆอาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปนะคะเราเห็นพัฒนาการแล้วก็เรามีความมุ่งมั่นนะคะอย่างต่อเนื่องไม่เคยที่จะ ขาดตอนเลยมาทุกปีแล้วก็เห็นว่าทางไม่ว่าจะเป็นส่วนงานราชการแล้วก็ฝั่งเอกชนของสงขลาเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
ผมมองว่า ความพร้อมเกิดจากที่ไม่ใช่ infrastructure อย่างเดียว ไม่ใช่อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของทัศนคติ และนโยบายที่ต้องมาทำงานร่วมกันเพราะงาน Festival Economy เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ถ้าหากว่าจังหวัดสงขลาเมืองสงขลาและหาดใหญ่กำลังจะยกระดับขึ้นไป วันนี้การยกระดับขึ้นไปแล้วเป็นการเชื่อมต่อกับ gen ใหม่ของโลก gen ใหม่ของโลกหรือ gen ใหม่นอกพื้นที่ของตัวสงขลาและหาดใหญ่ ตรงนี้จะเป็นประเด็นสำคัญที่วันนี้เรามีความพร้อมเรามีศักยภาพแล้วเราเข้ามาแล้วแต่ยังขาดการที่เราเรียกว่า magnet ในการดึงดูดที่คนจะเข้ามาในสงขลา เราติดเรื่องอะไรแก้ตรงนั้นแต่วันนี้ผมเห็น สิ่งที่สำคัญก็คือเมืองมีความไม่ใช่พร้อมอย่างเดียวแต่มีการรวมพลัง กันของผู้บริหารของเมืองแล้วก็ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ keyword ที่สำคัญตรงนี้คือการบูรณาการที่แข็งแกร่งมากๆของเมืองสงขลา
เทศกาลมาแค่มีคนมาจัดแล้วก็ไป ก็จะไม่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำอย่างไรให้อัตลักษณ์ตัวนี้ครับลงไปถึงคนในพื้นที่ว่าเขาได้เป็นเจ้าของเทศกาลนี้ร่วมกันเรียกว่า sense of belonging นะครับก็คือความเป็นเจ้าของร่วมกันในส่วนที่สองก็คือตัวอัตลักษณ์เนี่ยจะดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือน มายังสงขลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญของอัตลักษณ์ของเมืองสงขลานะครับสำหรับอัตลักษณ์ของสงขลาเนี่ย มีทั้งเชิงกายภาพและก็เชิงสังคมเชิงกายภาพก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมีมากมายตั้งแต่หาดทรายชายทะเลน้ำตก ทะเลสาบสงขลานะครับซึ่งมีความแตกต่างจากพื้นที่ภูมิประเทศที่อื่นอันนี้เป็นจุดแข็งนะครับ ในส่วนของวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมหลายๆพื้นที่เนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะครับ
แต่ว่าอัตลักษณ์ของหาดใหญ่จริงๆก็คือทางจิตวิญญาณก็คือหมายความว่าทั้งเรื่องศาสนา เพราะหาดใหญ่เนี่ยอยู่รวมกันนะครับตั้งแต่ไทยพุทธนะครับมุสลิม นะครับจีนนะครับแล้วก็คริสต์ซิก แล้วก็ปากีสถาน มันมีมัสยิดปากีอยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นการอยู่รวมกัน หลายๆศาสตร์นะครับที่อยู่รวมกันอย่างสันติสุขมาตั้งแต่อดีต เพราะฉะนั้นอัตลักษณ์ตัวนี้เป็นอัตลักษณ์ที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่พยายามจะชูอัตลักษณ์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทางด้านวัฒนธรรมทางด้านอาหารการกินนะครับทางด้านความเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอัตลักษณ์เหล่านี้ผมถือว่ามันเป็นความโดดเด่นนะครับที่ หลายๆชาติต้องการที่จะมีนะครับโดยการอยู่รวมกันอย่างสันติสุข
เชิญ จังหวัดสงขลาเองเนี่ยกำลัง เตรียมการผลักดันให้ย่านเมืองเก่าสงขลาเป็นสู่เมืองมรดกโลก มีการจัดเตรียมการออก ข้อระเบียบในเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่และการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เมือง เตรียมการในเรื่องของการย้ายสายสื่อสารไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้า ลงที่สกปรกและรุงรังให้ลงใต้ดินทั้งหมด นี่คือสิ่งสำคัญในการที่ทางเทศบาลนครสงขลากำลังเตรียมการภายใต้การนำของท่านนายกวันชัยปุญญาศิริซึ่งบังเอิญวันนี้ท่านติดภารกิจในเรื่องของการประชุมสภาเพื่อที่จะจัดสรรงบประมาณในการเตรียมการในเรื่องของการพัฒนาเมืองสงขลารองรับการเป็น MICE City ส่วนหนึ่ง สงขลาเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีความพร้อม ทางด้านศักยภาพไม่ว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ มีชายหาดมีชายทะเลที่สวยงามไม่เป็นสองรองใคร เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยทางเทศบาลนครสงขลาได้เห็นแล้วว่าการจัดงาน MICE City เนี่ยจะมีความสำคัญในการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตรวมถึงเศรษฐกิจของคนในจังหวัดสงขลา
แล้วเราก็มี coaching ที่เก่งมากๆนะครับ อย่างทาง TCEB เนี่ยที่ลงมาช่วยเราเนี่ยขับเคลื่อนตลอด แล้วเราก็มี SEC นะครับที่เป็นองค์กรในพื้นที่ที่คอยมาขับเคลื่อนนะครับให้การจัดงานไมซ์ให้สถานที่ให้หลาย ๆ อย่างเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความพร้อมนะครับในความเป็นมืออาชีพในการรองรับตรงนี้ เรามีหน่วยงานนะครับที่ได้รองรับมาตรฐาน TNVS นะครับหรือว่าที่บอกว่าเป็นเครื่องหมายการันตีว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย ได้มาตรฐานระดับสากลในการจัดงานนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเราก็มีแหล่งที่กินที่ช้อปปิ้งนะครับในส่วนของเมืองเก่าสงขลาเราก็มีแหล่งวัฒนธรรมที่ไปดูย่านเมืองเก่า แล้วก็ล่าสุดนะครับอพทองค์การบริหารเพื่อการท่องเที่ยวพื้นที่พิเศษเพื่ออย่างยั่งยืนเนี่ยได้ประกาศพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะพัฒนาให้ส่งเสริมด้านของ ธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของ Festival Economy ในการจัดงานนะครับ ในส่วนงานที่จัดมาแล้วเนี่ยผู้ที่เข้ามาร่วมงานก็สามารถที่จะเสร็จจากกิจกรรมในงานก็ไปแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดสงขลาได้ ซึ่งในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้โปรโมท 16 แหล่งท่องเที่ยว 16 อำเภอนะครับ
ครับก็สงขลา MICE City นะครับ ซึ่งก็การดำเนินการนะครับในการจัดเตรียม กิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจาก 11 กิจกรรมนะครับที่เรา ได้พิจารณานะครับ ก็เหลือ 6 กิจกรรม นะครับ เพื่อ ส่งเสริมในด้านของเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะ MICE City ก็คือเป็นเรื่องของนิทรรศการก็ดีนะครับ ในการ จัดประชุมก็ดีนะครับ ในส่วนตรงนี้นั้นนะครับ เราก็ความเชื่อมโยง นะครับกับงานอย่าง หาดใหญ่ 21 นะครับ ซึ่งก็ นำรูปแบบจากงานบางแสน 21 นะครับมาจัด เพราะว่าคนที่จัดก็คือเป็นคนจังหวัดสงขลาคืออำเภอหาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราจะเปิดตัวนะครับ ในการจัดงาน Festival Economy นะครับ ซึ่ง ทั้ง 6 กิจกรรมนะครับ ซึ่งความพร้อมนะครับ ตอนนี้เราก็มีความพร้อม จากทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาค ราชการเองนะครับ และก็ภาคธุรกิจ ภาคประชาชนและท้องถิ่นนะครับ ครับก็มีความพร้อม เราเป็นกิจกรรมระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งก็บางแสน 21 ก็เป็นกิจกรรมนานาชาตินะครับ แล้วก็จะมีปฏิทินนะครับในการ จัดกิจกรรมนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งก็ความคาดหวังว่า นักวิ่งนะครับทั้ง 5,000 คนนะครับ ซึ่งก็จะรวมทั้งผู้ติดตาม บุตรหลานอะไรต่างๆนะครับทำให้ เศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะที่พักก็ดีนะครับ ร้านอาหารร้านค้าก็ดีนะครับ ก็ เกิดขึ้นนะครับ เพื่อขับเคลื่อนในเรื่องเศรษฐกิจของสงขลาเป็นอย่างดี นอกจากนั้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ทั้ง 16 อำเภอนะครับ ก็ สามารถ นักกีฬาสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้นะครับซึ่งเรา โดยเฉพาะอบจนะครับ ก็ได้ จัดแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 16 อำเภอไว้เรียบร้อยแล้ว